สวัสดีครับเพื่อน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 ๆเคยทานไอ้นี่ไหมครับ เมนู ผักคันจองผัด ไฟแดงครับผม นี่เป็นเมนูพิเศษ ที่ไม่มีใครได้ชิมมาก่อนแล้วช่างชวนจะทำให้ดูครับ อร่อยมาก ทำไปทานกับส้มตำนะครับ มามาดูมาดูมาดู เรียบร้อยครับ เมนูเด็ดวันนี้ลองไปทานดูไปทำดูครับ สุดยอดครับผม ผัก ไม่ใช่ผักบุ้งสิ คันจองไฟแดงครับผม อร่อยเด็ดครับ